สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Layout ค่ะในงานวางหมุดเพื่อตอกเสาเข็มนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตเป็นกล้อง Total Station DADI DTM 152M ตัวนี้ค่ะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราเข้าไปที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นเลือก F2 Layout นะคะ ตรงนี้เขาจะให้เราสร้างไฟล์งานขึ้นมาค่ะ เรากดที่ Input ค่ะ แล้วใส่ชื่อไฟล์ขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ กด Enter อีกหนึ่งครั้งค่ะ ต่อมาค่ะให้เราเข้าไปที่ F1 นะคะ เพื่อใส่จุดตั้งกล้องค่ะ INS นะคะจะเป็นความสูงของตัวกล้องค่ะ โดยเราจะวัดจากแกนกล้องถึงหัวหมุดนะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็กด Enter เลยค่ะ กด NEZ ที่ F4 ค่ะ ค่าพิกัด N ของเรานะคะจะอยู่ที่ 100.6 ค่ะ ส่วนค่าพิกัด E นะคะจะอยู่ที่ 101.2 ค่ะ เสร็จแล้วกดที่ Enter ค่ะ Enter อีกหนึ่งครั้งค่ะ ต่อมาเป็นใส่จุด backsight นะคะ เข้าไปที่ F2 ค่ะ กด NEZ ที่ F4 ค่ะ ค่า N ของเราจะอยู่ที่ 103.6 ค่ะ ส่วนค่า E นะคะจะอยู่ที่ 101.2 ค่ะ เมื่อใส่ค่าพิกัดจุด backsight เสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่ F4 Enter ค่ะ Enter อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้ให้เราเล็งตัวกล้องไปยังจุด backsight ของเรานะคะ เสร็จแล้วกด Set ที่ F4 ค่ะ ต่อมาเข้ามาที่ F3 Layout นะคะ เพื่อที่ต้องการจะวางหมุดแล้ว กดที่ NEZ ค่ะ แล้วใส่ค่าพิกัดที่เราต้องการจะวางหมุดเลยค่ะ ค่า N ของเราจะอยู่ที่ 103 ค่ะ ส่วนค่า E นะคะจะอยู่ที่ 101.2 ค่ะ กด Enter ค่ะ Enter หนึ่งครั้งค่ะ ตรงนี้จะเป็นความสูงของเป้าปริซึมของเรานะคะ เมื่อใส่ค่าแล้วก็กด Enter เลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เราจะทำการเช็คมุมองศาค่ะ โดยเราจะกดที่ Angle ที่ F1 นะคะ ค่ะ แล้วเราจะดูค่า DHR ค่ะทำให้ตัวกล้องนะคะอยู่ที่ 0 องศา 00 ลิปดา แล้วก็ 00 ฟีลิปดาค่ะ โดยเราจะปรับละเอียดเอานะคะ เมื่อเข้าใกล้ จากนั้นนะคะให้คนถือเป้านะคะมาตรงกับที่หน้ากล้องค่ะ แล้วทำการยิงที่ F1 นะคะ กด Stop ที่ F1 ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูที่ค่า DHD เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ค่ะต้องทำให้เป็น 0.00 เมตรนะคะ เมื่อได้ค่าลงตัวแล้วก็สามารถวางปักหมุดตรงนั้นได้เลยค่ะ หรือเราต้องการที่จะวางหมุดจุดต่อไปนะคะ ให้กดที่ F1 Net ค่ะ แล้วกด NEZ นะคะ เราก็ใส่ค่าพิกัดจุดต่อไปได้เลยค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าตัวจริงได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลอง2ค่ะ หรือจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-102-6854 ค่ะ หรือแอดไลน์ได้ที่ @RSI99 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอคลิปค่ะ